สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามีซีดานตัวท็อปตัวแรงนะคะ ได้แก่เจ้าตัว Honda Civic นะคะ eHEV สองจุดศูนย์ อาร์ เอส ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้นี่เองนะคะ
ใช่ครับ แล้วบอกเลยว่ากับ Honda Civic เนี่ยราคาคุ้มมากๆฮะแค่ แปดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท แล้ววิ่งน้อยมากๆครับ แค่ไม่แค่ แปดหมื่น เท่านั้นเองฮะพบกับคู่ซีซูโม่อ่าโอเคเขาบอกว่าอะไรนะ
ซูโม <laughs> เป็นซีดานค่ะ
ซีดานที่โคตรฮิตเลยแล้วกัน
อ่า อ่า
แล้วบอกว่าคุ้มอีก โอ้โห
ค่ะ แล้วก็คือเป็นตัวที่เป็นสปอร์ตนะคะ ทุกคนหลายคนตามหาเลยแล้วเขาก็ออกตัว
ใช่ ครับ
eHEV เข้ามานะคะที่ทำให้นอกจากสปอร์ตเท่แล้วก็ยังประหยัดคุ้มค่าอีกด้วย
อ่า ใช่นะ Civic เรามาตั้งแต่ โอ้โห Dimension
อ่า เอฟ
อะไรอีกเอฟ
ด
ดีเอฟ
เอฟ
บีเอฟ
อ่า
ซี ตัวนี้ก็เป็น เอฟ อี แล้วแล้วก็เป็น
ค่ะ
Minor Change ไปอีก เพราะว่าได้เครื่องยนต์ eHEV
ค่ะ
เขาเรียกว่าประหยัดมากๆ รู้สึก ยี่สิบ กว่ากิโลลิตรนะฮะ แล้วบอกว่าคันนี้สุดพิเศษฮะพี่พร
เพราะว่า
เป็น อาร์ เอส ฮะ ชุดแต่งรอบคันตัวท็อปเลยทีเดียว
โอเค
อ่า
นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นแฟนนะคะ
ครับ
Civic ที่ไม่ว่าจะชอบมาตั้งแต่ตัวแรกนะคะ
อ่า
หรือว่าเป็นแฟนคลับรุ่นใหม่
ครับ อ่า
ที่อยากหารถสปอร์ตซีดานนะคะ
ใช่
เรียกว่าคันนี้ตอบโจทย์สุดๆเลยนะคะ
อ่า เพราะว่าใครได้ เอฟ อี คันนี้ไปฮะ เรียกว่าไม่ต้องไปจัดทรงแล้วล่ะ
อ่า
จัดมาเรียบร้อยคือจากโรง่งานนี่สวยกริบ
ใช ค่ะ
เดิมกริบ
อ่านะคะ
อ่าสีก็สวยไปดูกันเลยไหม
โอเคมาค่ะ
อ่ะโอ้โห นี่ฮะ เจ้าตัว Civic เอฟ อี เขาเรียกว่าเปลี่ยนมันหมดเลยทั้งหน้าทั้งหลังทั้งข้างทั้งภายในพี่พรนะฮะก็ได้กระจังหน้าแบบเอาโลโก้ก่อนนะครับ
อืม ครับ
นี่คือเครื่องหมายของ eHEV นะฮะก็คือจะมีสีฟ้าเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนี่เอง
อ่า ก็คือเป็นตัวไฮบริดแล้วนะคะรักโลกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่แล้วฮะ ใช่ฮะก็กันชนหน้าเปลี่ยนทั้งแผงนะครับ เรียกว่าลงตัวสวยงามแล้วดูกว้างขึ้นนะ
ครับ อ่า ดูกว้างแล้วก็ดูแบบเตี้ยขึ้นเนาะ
เออ ใช่
ก็จะทำให้ดูสปอร์ตขึ้น
ใช่ ใช่ฮะ
ดูพรีเมียมเหมือนรถยุโรปเลยทีเดียว
ใช่แล้วก็เส้นสายของฝากระโปรงนี่ก็แบบใหม่แบบดูดูใหญ่มาก
อ่า
กระจกบานใหญ่มากแล้วอ่ะแล้วเรื่องไฟหน้าเนี่ยเปลี่ยนมาแล้วเป็นแบบ
ค่ะ ค่ะ
แอล อี ดี นะครับ แล้วก็เส้น
ครับ
Daylight นี่ก็ยังเป็นแบบ แอล อี ดี
อ่า
แล้วตัวนี้มีไฟเลี้ยวในตัวก็เป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งชุดเลย
เรียกว่าถ้าสมมติว่าขับตอนกลางคืนเนี่ยโห
ใช่ โอ้โห
เห็นไฟหน้าชัดๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ
ใช่แล้วฮะเรียกว่าสวัยสว่างกันเลยทีเดียว
สว่างสวยอ่า
อ๋อ โอเคดีแล้วแก้ให้ ไฟตัดหมอกก็เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วโอ้โหเรียกว่า
ครับ
นี่มาดูด้านข้างดีกว่าพี่พร
อ่าโอเคค่ะ
ยาวไหม
มาก
ใหญ่ไหม
มาก
เอาตรงๆเลยอยากได้เราก็สาย
เออ
Civic เหมือนกันล้อแม็กก็ได้มากับขอบ
เออ
สิบแปด นิ้วแล้วนะฮะไอ้นี้ล้อแม็กของ
ครับ
อาร์ เอส เลยนะฮะโอ้โหหูดำนี่ก็มานะครับคือชุดแต่งเขาแถมยังมี
ค่ะ อา
Rain Mod นี่ขาดไม่ได้กับ Honda
ค่ะก็คือเรียกว่านอกจากเท่สปอร์ตแล้วความปลอดภัยก็มาด้วยนะคะทำให้ขับง่ายขับสะดวกด้วย
ใช่ ใช่แล้วอ่ะ พี่พรเห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรไหมครับ
อาชุดแต่ง ชุดแต่ง ชุดแต่ง
ชุดแต่งนี่ดำเงานะครับเป็นแบบ Modulo แล้วของโรงงานมือจับเป็นแบบทัชและ
อา โอเค
keyless นะครับเป็นสีเทากัน
ครับ เออ
โอ้โหไม่ไม่ไม่รีวิวแล้วได้ไหม
ทำไมอะ
อยากได้เองแล้วเอาตรงๆเลย
<laughs> พูด พูดเยอะเดี๋ยวไม่
เออ
ไม่ยอมขาย
ใช่ฮะพอพูดไปเริ่มเจอชุดแต่งนู่นออปชั่นนี่ยังไม่เข้าข้างในเนี่ย
เออ เออ อยากได้แล้วอะเรียกว่าคันนี้พอมาถึงจอดปุ๊บ
อยากได้นะ ใช่
น้องเซลล์นี่แบบ เออ
เออแล้วเกินไปก็บอกว่าไม่น้อยเอออ่ะขายลูกค้าแหละของดีๆอ่ะ
เออไม่น้อยด้วยเอออานะนะนะ
ไป ดูบ้านท้ายคลิปฉลามก็เป็นแบบสีดำนี่ฮะสปอยเลอร์หลังเป็นตูดเป็ด
โอเค เออ เรียกว่าเป็นแบบขาวดำอะ เท่สุดๆชอบมากๆเออ
โอ้ลงตัวนี่มองแบบโอ้นี่ไฟท้ายพี่พรเป็นแบบ Full แอล
ครับ
อี ดี แล้วนะฮะโลโก้ อาร์ เอส นี่เขาสวยมาก
ค่ะ
ใช่
อ่า
อ่ะดูข้างในกันหน่อย
เปิดท้ายเปิดท้ายหน่อย เปิดท้ายหน่อย
อ่า
อ่า ถึงแม้ว่าตัวรถจะแบบว่าดูเตี้ยดูสปอร์ตนะ
ครับ
แต่ว่าท้ายก็ยังกว้างขวางที่ทำให้สามารถเก็บของนะคะได้เยอะเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ กว้างลึกด้วย ใช่ อ่า แต่ชอบคอนเซปต์ของ Honda อย่างเงี้ยถึงจะเป็นซีดานเป็นรถสปอร์ตแล้วเบาะยังปรับครับได้
เออ
หกสิบ สี่สิบ อยู่เลยนะแค่ดึงตัวนี้ก็ปรับเพราะแบบอ่านี่ฮะ
อา ปึ๊บอา โอเค
โอ้ก็ยังเรียกว่าใช้งานคือในครอบครัวยังได้ไปอีกอ่า
เออก็คือสำหรับถ้าสมมุติว่าจะต้องแบบขนของที่แบ่บว่ายาวๆเฮ้ย
ใช ครับ
ใครบอกว่าจะต้องเป็นแฮชแบ็กเป็นรถอเนกประสงค์
อ่า
ซีดานก็สามารถที่จะขนของได้เหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วก็ไม่เขาไม่ลืมอะว่าเฮ้ยขับสปอร์ตได้ก็ต้องมีครอบครัวได้
เออ เออโอเค
อ่ะข้างนอกว่าสวยแล้วฮะเดี๋ยวไปดูข้างในกัน
ค่ะ ไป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 อ่ะมาดูภายในกันคันนี้กันดีกว่านะคะก็คือเรียกว่าข้างในนี้ปรับใหม่หมด
อ่าแต่ ครับ
เอ
โอ้โห
อ เรียกว่าแบบว่าคอนโซลดูแบบ
นี่ ใช่
<laughs> ดูแบบว่าอลังการดูหรูหรา
นี่นั่งอยู่ใน Lamborghini หรือเปล่าฮะ
อ่า <laughs> เรียก
เป็น Civic จริงๆเหรอ
เออ Civic จริงๆ
อ่า
เพราะว่าเขาดีไซน์ใหม่หมดเลยนะคะก็คือตัวแอร์เนี่ยเรียกว่าไม่ได้แบบเป็นช่องๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วอ่าเป็นซ่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่า เป็นซ่อนแล้วอ่า แต่แอบมีกั้นปัดซ้ายขวาได้อยู่อ่า
อ่าเรียกว่าแบบว่าล้ำสมัยดูล้ำมากนะคะ
ใช่
ส่วนแบบว่าตัวอำนวยความสะดวกฟังก์ชันฟีเจอร์อื่นๆ
อืม
ก็จัดมาเต็มนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว
อ่า
Push Start นะคะพวงมาลัย
ครับ
multi ที่สามารถที่จะเชื่อมต่อนะ
ครับ
ระบบตัวหน้าจอก็เป็นสัมผัสที่สามารถที่จะเชื่อมต่อ
อ่า
Android Auto หรือว่า
อ่า
Apple CarPlay ได้เรียบร้อยแล้ว แถมมี Navigator นะคะ
อ่า
มี Navigator มาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่ต้องก้มดูแล้วในหน้าโรง่งานมี
ใช ใช่ไม่ต้องใช้ตัวมือถือของตัวเองเชื่อมต่อนะคะ
ใช่
สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยเนาะ แอร์ก็เป็นแบบเท่ๆนะคะแล้วก็อื่นๆของ
อืม
เอ่อของ Civic นะคะเขาก็จัดมาเต็มนี่นี่นี่มีนี้ด้วย
อา Wireless Charge อา
อ่า wireless charge นะคะ เรียกว่าฟังก์ชันมาจัดเต็มแล้วก็ชุดแต่งเนาะก็คือเขาแต่งตัว
ใช่ อา
scuff plate มา
อา
อ่ามี scuff plate เรืองแสงเท่มากๆนะคะ
อา
เดี๋ยวไป insert ให้ดูกันเลยละกันนะคะ
แป้นบงแป้นเบรกได้ แต่การ์ดชอบคอนโซลกลางมากเลยครับ
เออ อ่า
เขาเรียกว่า
ฮะยังไงยังไง
หลุมแก้วนี่วางเยติได้สบายเลย
ได้สองอันด้วย
อาสำหรับสายกาแฟ
อ่าขับรถ
สายตื๊ด ๆ ๆใส่เยติโอ้
อ่า
แต่ห้ามกินแล้วขับนะ
<laughs> ขับรถไปต่างจังหวัด
เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ อาโอเค
เอ่อขับรถไปต่างจังหวัดก็คือเรียกว่าวางแก้วได้เต็มๆเนาะแล้วก็ตัวระบบความปลอดภัยอะไรของเขาก็จัดมาเต็มแหละนะคะ
ใช่ ครับ อา
ไม่ว่าจะเป็น
ปรับโหมดการขับขี่ได้อา
อ่าปรับโหมดการขับขี่เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ
เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮ
อ่า
อา และที่สำคัญเนี่ยครับ หน้าจอครับพี่พรบอกเลยเสริมนิดหนึ่ง
ครับ
Honda Sensing มีให้
อ่าฮะ
นะครับ Keep Lane มีให้
อ่า
โอ้โฮ เรียกว่าครบนะครับ
ก็คือระบบความปลอดภัยก็มาเต็ม
ใช
ส่วนที่นั่งก็เนี่ยนั่งสบายมากๆนะคะ
่ อา
ว่าเป็นเบาะหนังสลับ
ใช่ ผ้า Alcantara
ผ้า Alcantara เรียกว่าเหมือนรถยุโรปพรีเมียมเลยนะคะ
โอ้โฮ ใช่ครับ
ส่วนเบาะก็คือปรับไฟฟ้ามาเรียบร้อยนะคะเออ
อา นี่แหละครับ ถึงบอกว่ายังไม่อยากขายลูกค้าเลยครับ โอ้ อยากไป
<laughs>
เอาไปรับทรงรับสาวบ้างอะนะ
เออ เออรีวิวแล้วแบบว่ารู้สึกแบบโอ้โหชอบมากๆเลยคือเรียกว่า
ใช่ ชอบ ชอบ
option เนี่ยเขาจัดมา
อื
เต็มๆเลยไม่ห่วงเลยนะคะ
ม อา
เรียกว่าจัดมาเต็มแล้วก็ได้เหมือนรถยุโรปพรีเมียมเลยทีเดียวนะคะกับราคาเบาๆจริงๆนะคะ
ใช่ ใช่ นาน ๆได้มาทีด้วยนะเนี่ย
เอ
บอกเลยว่าดูคลิปนี้แล้วอย่าพลาดนะครับ
อ อ่า
คันสวย ๆ ไมล์หลักหมื่นแบบนี้ โอ้โฮ เดี๋ยวไปสรุปกันหน่อยไหม
อ่ะ
อะ
รีบๆนะคะ หาดูท้ายท้ายคลิปแล้วนะคะ รู้ราคาแล้วรีบๆทักเข้ามาเลยอ่ะเดี๋ยวไปบอกราคากันดีกว่า
อา ไป และคันนี้นะครับเป็น Honda Civic เอฟ อี นะฮะ eHEV สองจุดศูนย์ อาร์ เอส ปี สองพันยี่สิบสาม ราคาแค่ แปดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะพี่บอล
เรียกว่าประหยัดคุ้มค่าได้รถไฮบริดนะคะ สวยๆแบบนี้แถมเรายังมีไฟแนนซ์นะคะ
อ่า ครับ
รับจัดทั่วไทยนะคะ ส่งรถถึงหน้าบ้านทั่วประเทศนะคะ แถมยังมีรับประกันหลังการขายอีกด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจรีบทักเข้ามาเลย
อ่า ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะเอารถอะไรให้ดูกันนะ เดี๋ยวติดตามกันหน่อยละกัน วันนี้การกับพี่พรลาไปก่อนครับ กับคู่ซีซูโม่
ซูโม่
นิ่มๆ